แม่ไปไหนกันนะ จะทำอะไรอีกตอนนี้
นี่พับ เข้าใจหน่อยสิ สิทธิ์ดีอยู่นี่นะ
สิทธิ์ดีนะรู้ว่าฉันรักเธอนะ
อยากสารภาพรักไม่ใช่หรือไงกันล่ะ เอาเลยสิ สารภาพต่อหน้าทุกคนเลย สารภาพรักกับคนที่คู่ควรจะได้รับการสารภาพรักจากเธอ สิทธิ์ดีไง นี่ฟังนะ ถ้าสารภาพรักกับสิทธิ์ดีเนี่ยพวกเราจะรู้สึกดีมากๆเลยและสิทธิ์ดีเองก็ด้วยเขาจะรู้สึกดีมากที่เธอรักเขา แล้วเราทุกคนเนี่ย ก็จะพอใจกับการสารภาพรักของเธอมาก ต้องขอบอกเลยนะว่าพวกเธอสองคนเนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากจริงๆเหมือนกับภาษิตที่เขาบอกว่าเหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก เข้าใจพี่ใช่ไหมชุดกี เพราะว่าสิทธิ์ดีเนี่ยเขาเป็นภรรยาของพาฟถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยการสารภาพรักควรเหมาะกับสิทธิ์ดีมากกว่า เอาล่ะพาฟ สารภาพรักกับสิทธิ์ดีเขาสิ เร็วเข้า เร็วเข้าสิ สารภาพรักกับสิทธิ์ดีเขาเลย
Guddan นี่คงไม่อยากจะให้ชุดกีได้ดีอย่างนั้นสินะเนี่ยฮะ แม่นี่ทำอะไรผิดมาเยอะแต่การที่เอาสิทธิ์ดีมาที่นี่เนี่ยถูกต้องเลยนะ พี่ภาพคะพี่สูตรสิว่าพี่น่ะรักสิทธิ์ดีมากแค่ไหนกันน่ะ
ฉันรักเธอสิทธิ์ดี ดีเลยที่แม่พาเธอมานี่ เพราะฉันคิดถึงเธอ ฉันน่ะ รู้สึกคิดถึงมาก
ไม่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  ไม่เอาแบบนี้สิ ทำดีๆหน่อย อย่างเช่นคุกเข่าแล้วก็ยื่นมือออกมา แล้วก็บอกกับสิทธิ์ดีเขาว่าเธอน่ะรักสิทธิ์ดีมากแค่ไหน เอาสิ นี่ คุกเข่าลงแล้วก็ทำตามนั้นสิ การคุกเข่าบอกรักนะไม่ใช่เรื่องน่าอับอายสักหน่อยนะพาฟไม่แน่นะว่าสิทธิ์ดีอาจจะดีขึ้นก็ได้ใช่ไหม
เออ
นั่งลงเลย นี่ ฉันรักเธอนะสิทธิ์ดี
โชคดีที่เรานึกขึ้นมาทันเวลาพอดี ที่พาสิทธิ์ดีมาที่นี่ถ้าไม่อย่างนั้นช่วยชุดกีไม่ได้แน่นอนเลย เนี่ย พาฟอีกอย่างนะฉันคิดว่าทุกคนก็คงจะอยากดื่มชาแล้วล่ะ เอาล่ะฟังนะ พาสิทธิ์ดีกลับไปที่ห้องหน่อยสิฉันขอล่ะ ทีนี้พวกเราก็มาเริ่มเล่นต่อกันได้เลย เป็นไงบ้างล่ะ
งั้นเล่นต่อกันเลยนะ
มันคิดว่ามันฉลาดนักสิ มาทำให้เราอับอายตอนหน้าเรวตี นาง Guddan คอยดูก็แล้วกันฉันจะเอาเรวตีไปจากแก แบบที่แกไม่รู้ตัว
อันนี้พาฟขอปากโกราหน่อยเร็ว
เร็วงั้นเหรอกล้าดีมาสั่งฉันด้วย
นี่พาฟ อะไรของเขาเนี่ยทำไมถึงนานขนาดนี้นะให้ตายสิ อันนี้พาฟ ของว่างมาแล้วเร็วเข้าฉันหิวมากเลย
ระวังน้ำมันร้อน
ขอบคุณนะ
พี่พับ ช่วยฉันหน่อยสิ ดูนะฟูกนั่นน่ะ ฉันอยากจะได้มันเอามันมาให้หน่อยสิฉันขอแล้วนะ
อ๋อทำไมต้องให้ฉันทำงานหนักล่ะ ให้ล้างจานถูพื้นเลยมะนี่ฉันเป็นคนใช้เหรอ
นี่อะไรกันเนี่ย
ถอยไปหน้า
อันนี้แต่ว่า
อ่าฮะ
เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย ทำไมถึงไม่ยอมช่วยเราล่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
อันนี้ สารสวดีจะยืนอยู่ทำไมล่ะมาเล่นต่อสิมา
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวฉันจะนั่งพอดีเลยนะคะ <laughs> โอเค เราจะต้องเอากำไลออกมาจากหมอนั่นให้ได้เลย
แหมดูสิเธอกอดหมอนแน่นมากๆเลยนะเหมือนกับว่าหมอนใบนั้นน่ะมีของสำคัญที่ซ่อนเอาไว้อยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่ค่ะแม่นี่ตาหนูแล้วอะเดี๋ยวหนูจะเล่นนะ <laughs> เอาเลยโอเค
โอเคเอาเลย
มันเขียนเอาไว้ว่านะคะคู่รักทุกคนเนี่ยจะต้องเต้นรำกันบนแผ่นกระดาษและ สุดท้ายเนี่ยกระดาษมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆและคู่ที่อยู่ได้นานที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไป อ๋อ คือ สามีของฉันไม่อยู่ที่นี่ ไม่งั้นฉันก็คงจะเต้นได้ ไม่เป็นไรเต้นไปเลยนะเดี๋ยวฉันจะดูเอง เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะ มายืนขึ้นนะทุกคนคนที่เป็นคู่รักก็มาเต้นด้วยกันนะ
แม่นี่อะไรกัน บอกแล้วไงว่าผมไม่เล่นเกมเด็กๆแบบนี้ จะเล่นก็เล่นกันไปอย่ายุ่งกับผม ผมขอตัวก่อนนะ
ลูกไม่ได้ยินเหรอมันเขียนว่าอะไรนะ มันเขียนว่าคู่รักต้องเต้นรำกันลูกกับ Guddan เป็นคู่รักกันนะ เอาละไปเริ่มเต้นได้แล้ว ในขณะที่พวกนี้กำลังเต้นเนี่ย เราจะเอากำไลออกมาจากหมอนั้นให้ได้เลย เอาล่ะเริ่มเต้นเลยนะทุกคน
ฉันไม่เต้นด้วยหรอกอันนี้ มีแต่ฉันเท่านั้นที่สั่งได้นะ ฉะนั้นเต้นดีกว่านะจะได้สนุกด้วยกันไง
ไม่เอาหน้าธุรคาแบบนี้ไม่ยากหรอกทุกคนน่ะกำลังสนุกกันอยู่นะ เราไม่มีโอกาสได้เล่นสนุกกับครอบครัวบ่อยๆนะ มาเถอะมาเต้นกัน
Guddan
เฮ้ย
อ้าวยืนทำไมกันเนี่ยอ้าวเต้นสิเต้นเต้น
โอ้ไม่นะล้มแล้ว
โอ้ตายแล้ว ก้นฉัน
ลื่นไปหน่อยนะ
เอาล่ะทุกคนพับกระดาษให้เล็กลงนะคะแล้วก็เต้นต่อได้เลย
นี่ลุง ฉันรู้ว่าลุงไม่ชอบนะแต่ว่า ดูสิว่าคุณย่าสบายใจแค่ไหน ทำตามที่คุณย่าต้องการดีกว่านะ ฟังฉันนะคุณย่าน่ะกำลังมองเราสองคนอยู่ถ้าเราชนะเนี่ยคุณย่าจะต้องดีใจมากแน่ๆ
โอ้พระเจ้าพระเจ้าฉันจะได้โอกาสเต้นกับวาดานแล้วไม่ได้เต้นกันมาตั้งนานอ่ะมันดีจริงๆเลยนะ
ได้เวลาแล้ว ที่เราจะเอากำไลออกมาจากหมอนี่สักทีหนึ่ง
โอ้
โอ้ อันนี้ธุรคาเธอแพ้แล้วนะ
โอ้
โอ้ไม่เป็นไรนะธุรคา ไม่ว่าจะแพ้ชนะก็ไม่สำคัญ
เอาล่ะพับกระดาษต่อนะคะ
อักชัด ไม่ได้นะลูกนะ อย่าทิ้งเกมไปแบบนี้เอาเลยเต้นเลยเร็วเข้า อ้าว ออกสิ เอานี่จะกอดหมอนเอาไว้ทำไมเอามาให้ย่ามาเอามาให้ย่าไปสนุกไป
ย่าคะแต่ว่า
นี่ปล่อยหมอนเถอะนะ
ไม่เป็นไรค่ะย่าไปเต้นเถอะนะคะ
ปล่อยเอามาเฮ้ย
แต่ว่าแบบ
มานี่ เห็นแม่หรือเปล่า แม่ทำตัวเป็นเด็กๆเอางี้เดี๋ยวฉันเอาจากกระดาษนะ เราจะได้แพ้กันเลย
ไม่เอาไม่ได้ ฉันไม่ยอมแพ้ใครหรอกนะฉันไม่เห็นด้วยหรอกนะลุง ฉันไม่ยอมนะ
นี่ Guddan เธอคิดว่า
โอ้
คิดว่าเธอจะชนะอย่างนั้นเหรอ
นี่ฟังนะ ฉันไม่เคยชนะการแข่งขันอะไรที่ไหนมาก่อนเลย เพราะว่าฉันไม่เชื่อมั่นในตัวเอง สมัยก่อนนะตอนจะแข่งอะไรเนี่ยฉันมาคิดว่าฉันแพ้เสมอ แต่ตอนนี้ที่ลุงอยู่กับฉันเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถที่จะ ชนะได้ทุกอย่างเลยนะ ฉันอยากให้ลุงรู้ไว้แค่นี้ ว่าฉันน่ะรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะลุง ได้โปรดล่ะ
ยายนั่นว่าไงนะ รักเหรอ รักอันตราเหรอ แสดงละครทั้งนั้นอักชัดจินดา ทุกคนคิดว่ามันเป็นคนดี แต่มันเป็นคนชั่วแกล้งทำไปรักอันทาราหลอกทุกคนอย่างนั้นเหรอ ผิดซะแล้วล่ะ
ฟังนะ ฉันเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันกับลุงนั่นแหละ เพราะว่าฉันไม่เคยใกล้ชิดใครขนาดนี้มาก่อน ฉันเองก็รู้สึกแปลกเหมือนกัน
อยากชนะก็เล่นสิ เล่นต่อเลย
ดีมากเอาล่ะรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนพับกระดาษต่อนะคะ แล้วต่อไปนี้คู่รักก็จะเต้นแค่ขาเดียวเท่านั้นเลยล่ะค่ะ แสดงว่าสามีจะต้องอุ้มภรรยาขึ้นมาแล้วก็เต้นด้วยกันค่ะ
อะไรนะ
ใช่
หลับตาแล้วก็อุ้มฉันทีเถอะนะ ช่วยฉันชนะทีเถอะ
โอ้ อืม
แต่ฉันนั่นล่ะ คือคนที่รู้ความจริง และตอนนี้ฉันคิดว่า ได้เวลาเปิดโปง อักชัดจินดาแล้ว
นี่ส่งดอกไม้มาหน่อยเร็ว โอ้ต้องสร้างบรรยากาศ